สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้เทคนิค ง่ายๆนะครับ ในการดูพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆัง วัดเกศไชโย แล้วก็เป็นพระ เอ่อบางขุนพรหมนะครับ ถ้าทุกคนไปพบเจอพระที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคนจะคิดวิเคราะห์ยังไงนะครับ ว่า พระ แบบไหนแท้นะครับ แบบไหน ยังไม่แท้ยังไม่เก่า นะครับมันก็มีเทคนิคของแต่ละคนที่ ฝึกเรียนรู้มาไม่เหมือนกันนะครับ เทคนิคที่ผมจะสอนให้ทุกคนได้ นำไปใช้นะครับ เวลาคุณไปพบเจอพระ เอ่อ หลายๆแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่แตกต่างกันนะครับ เนื้อหาที่เอ่อไม่เหมือนกันเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆ ทุกคนจำเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เทคนิคก็คือการดูผิวนะครับ ดูโครงสร้างของเขานะครับความเก่าของเขาเนี่ยจะปรากฏให้เราเห็นได้ ชัดเจนมากนะครับ เพราะให้ทุกคนคิดวิเคราะห์ แบบนี้ครับ ให้ทุกคนคิดว่าถ้าพระสามองค์นี้ปลอมเนี่ย เขาทำ ปลอม มันต้องมีพิรุธถูกไหมฮะ เพราะนั้นพระปลอม เขาย่อมมีพิรุธเราก็ต้องหา พิรุธของพระปลอม แต่ละองค์แต่ละแบบให้เข้าใจนะครับ สิ่งเทคนิคง่ายๆพวกนี้นะครับทุกคนจะต้อง ศึกษาพระปลอมเยอะๆนะครับ อย่าไปเชื่อที่ใครบอกว่าอย่าไปดูพระปลอมนะครับดูพระปลอมเดี๋ยวจะติดตานะครับจริงๆแล้ว เทคนิคพวกนี้นะครับผมจะต้องบอกทุกคนว่าต้องดูศึกษาพระปลอมเยอะๆนะครับ ดูยังไงมันไม่ติดตาเหมือนกับพระแท้เพราะว่าพระแท้เนี่ย เขาจะมีผิวธรรมชาติความเก่าของเขานะครับเกิดจากกาลเวลาการเปลี่ยนแปลงของพระแท้เนี่ยเขาจะค่อยๆ สร้าง ความเก่าของเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างพวกข้าพวกนี้นะครับอย่างพระองค์กลางเนี่ยที่ผมให้ทุกคนดูอันนี้เป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับอันนี้เป็นวัดเกตอันนี้เป็นพระที่ขึ้น ฝั่งบางขุนพรหม นะครับอันนี้พระล้างผิวแล้วนะครับอันนี้เป็นพระที่ผ่านการใช้แล้วเก็บนะครับอันนี้ก็ผ่านการใช้ แล้วก็เก็บนะครับมันก็จะมีคราบเห็นไหมคุณจะเห็นคราบที่เป็นสี ออกเหลืองๆนะครับออกสีน้ำตาลอันนี้ก็จะเป็นคราบสีออกเหลืองๆน้ำตาลแล้วก็จะมีพวกแกมดำๆขึ้นมา ปรากฏให้เราเห็นสององค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระที่ เขาไม่ได้ถูกเก็บไว้ในกุนะครับแต่พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่จมอยู่ในดินท้องร่อง ที่เรียกว่ากุบ่อน้ำมนต์นะครับอันนี้เป็นพระล้างผิวด้วย วิกฟอร์นะครับก็คือพระพวกนี้นะครับก่อนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีพวกคราบจับเป็นฝ้าตะกันปูนเนี่ยจับออกมาเป็นเหมือนกับ ผิวของฟองน้ำนะครับคือเราไม่เห็นเนื้อเขาเลยนะครับเราก็ต้องเปิดผิวด้วยการล้างเอา คราบพวกนี้ให้ละลายออกไปนะครับเพื่อศึกษาดูเนื้อหาของเขา นะครับวิธีตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะศึกษาแม่พิมพ์ก่อนก็ศึกษาได้นะครับพิมพ์ทรงเนี่ยเราศึกษาเรียนรู้เอาแบบง่ายๆนะครับถ้าเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูอันนี้เป็นพิมพ์ของ <coughs> วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนู ให้เรามองจากสายตาเรานะครับพระองค์นี้เห็นฮะเราจะเห็นเส้นซุ้ม ฝั่งด้านนี้กับฝั่งด้านนี้เนี่ยเส้นซุ้มจะไม่เท่ากันเห็นไหม อันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้ก็จะเรียวเล็กกว่าแล้วก็การแกะของเขาก็จะมีลักษณะ ที่ โค้งไม่เหมือนกันนะครับโค้งไม่เหมือนกัน ทีนี้จุดตรงนี้นะครับเราจะต้องดูตรงจุดนี้ให้สัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าตรงพื้นที่ด้านนี้จะ มีประมาณสุดแค่ตรงนี้นะครับแต่พื้นที่ด้านนี้เนี่ยเขาจะยาวลงมา สุดด้านล่างเลย นะครับอันนี้คือเป็นจุดในการเรียนรู้นะครับแต่ทุกคนต้องรู้นะครับว่าพระปลอมเขาก็ทำได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูที่ไล่ตั้งแต่ ตรงบริเวณองค์พระตั้งแต่พระเกศลงมาพระพักตร์เส้นคอนะครับแล้วก็แนวหัวไหล่ เราจะเห็นจุดแตกต่างจุดพวกนี้นะครับมันจะมีของปลอมที่เขาทำได้ไม่เหมือนก็คือ ซอกรักแร้ด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วก็หัวไหล่ซ้ายกับหัวไหล่ขวาเห็นไหมหัวไหล่ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะขาด ส่วนหัวไหล่ด้านขวาเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนา หนากว่าแล้วก็ซอกแขนด้านนี้จะลึกซอกแขนด้านนี้จะดูตื้นๆนะครับ แล้วก็มีเส้นชายจีวรปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้สำคัญนะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาจะแกะออกมา ในลักษณะที่ เลียนแบบแต่ขนาดของพระนะครับมันจะเสียความสมดุลเพราะว่าเขาแกะพิมพ์ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่นะครับขนาดเขาจะแตกต่างนะครับอย่างพระวัดเกตก็เหมือนกันนะครับของปลอมเขาก็ทำได้ แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ให้สังเกตดูเส้นฐานทั้งหกนะครับถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะแกะฐานเส้นฐานตัวหนอนเนี่ย นะครับ มีลักษณะที่ใหญ่กว่า ของแท้เยอะนะครับถ้าเรามาเทียบกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงกล้องขยายแล้วก็ ให้ดูผิว นะครับผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยจะทำให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติความเก่า เพราะว่าเวลาคุณไปลงสนามจริงเนี่ยคุณเอากล้อง พันเอ็กซ์ ไปตรวจพระเขาไม่ได้หรอกครับ ถึงคุณถ้าคุณเอากล้อง พันเอ็กซ์ ไปตรวจพระของเขานะครับ อันนั้นก็หมายความว่าพระถ้าตรวจออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรู้ถูกไหมฮะเพราะนั้นเทคนิคง่ายๆคุณต้องใช้กล้อง พันเอ็กซ์ เป็นแต่คุณต้องรู้แล้วก็จำทางกายภาพของพระพวกนี้นะครับผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ ก่อน วิธีการศึกษาพระเนี่ยเราจะ ศึกษาแบบ ง่ายๆนะครับใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างพระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ตื้นนะครับอกกระบอกนะครับ อกกระบอกเนี่ยเขาจะมีลักษณะอกหรือว่าลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับให้สังเกตดู ดีๆนะครับทีนี้พิมพ์พวกนี้นะครับเซียนพระเนี่ยไม่เคยเห็นแล้วก็พระพวกนี้หาศึกษายากเนื้อหาเนี่ยเขาเป็นก้านมะลิไปหมดแล้วเห็นรอยยุบรอยแยกเห็นไหมรอยยุบรอยแยกรอย เหี่ยวรอยย่น การหดตัวตรงเส้นซุ้มก็เหมือนกันนะครับจะมีปรากฏเวลาคุณลงกล้อง คุณจะเห็น รายละเอียดของพระได้ชัดเจนนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงจุดนี้ เห็นไหมรอยแยกมีปรากฏให้เห็นรอยแยกเกิดจากอะไรนะครับรอยแยกเกิดจากของสด ที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับผ่านกาลเวลาไปแล้วเนี่ยเขาจะย่อยสลายไปนะครับเขาก็จะเกิดเป็นเอ่อ เนื้อที่มีรอยแยกจริงๆพระเขาไม่ได้แยกเองนะครับเขาแยก จากที่ของสดเขาถูกย่อยสลายไปเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมอันนี้คือรอยแยกจำไว้เลยนะครับ ทีนี้รอยเหี่ยว รอยหดตัวเนี่ย มันก็มีปรากฏให้เราเห็น ตรงนี้นะครับคือการหดตัวของพระ ที่ผ่านกาลเวลา จำไว้นะครับ มันจะมีรอยยุบรอยแยกรอยเหี่ยวพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาติของพระที่ของปลอมทำไม่ได้เพราะนั้นถ้าคุณรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย คุณจะเริ่มเข้าใจอันนี้เป็นเกล็ดทะลุซุ้มนะครับอกเป็นอก ที่มีลักษณะเหมือนอกกระบอกนะครับเห็นไหมซอกแขนจะลึกข้างหนึ่งแล้วก็ตื้นข้างหนึ่ง นะครับหัวเข่า ทั้งสองข้างก็จะหนานูนใหญ่ไม่เท่ากันแล้วก็ฐาน ฐานหมอนฐานกลางแล้วก็ฐานเขียงนะครับก็จะมีลักษณะ รายละเอียดที่ กลมกลืนกันสวยงามนะครับอันนี้คือการดูแม่พิมพ์แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูขอบข้างนะครับขอบข้างของพระองค์นี้จะมีเม็ดแร่นะครับเป็นเม็ดขาวใส ปรากฏอยู่หนึ่งจุดเห็นไหมตรงนี้แล้วก็ รอยตำหนิต่างๆ จะปรากฏให้เราเห็นนะครับมันมีทุก ทุกรายละเอียดเลยนะครับถ้าศึกษาดีๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจ ธรรมชาติพวกนี้นะครับขอบข้างอันนี้ก็จะมีพวกคราบดินคราบ ตะกันปูนที่เป็น เศษฝุ่น ที่เขาอยู่ใน ดินท้องร่องนะครับ อันนี้คือเราล้างแล้วนะครับเราล้างแล้วก็จะเจอเอ่อเจอเนื้อหาแบบนี้ นะครับเจอเนื้อหาแบบนี้ซึ่งของปลอม เอ่อเนื้อหาแบบนี้ของปลอมไม่สามารถทำเลียนแบบได้ เห็นไหมอันนี้ก็จะ ผิวมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ รอยยุบรอยแยกรอย หนอนด้นหนอนด้นก็จะเป็นรอยลึกยาวๆนะครับรอยปูไต่ก็จะเป็นจุดเล็กๆรอยบ่อน้ำปลาบ่อน้ำตาตามมดพวกนี้ก็จะมี จุด ชี้นะครับมวลสารจะเห็นจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวนะครับผงกากดำอิฐแดงอิฐแดงเนี่ยจะเห็นน้อยนะครับนอกจากเราทำหัก เราถึงจะเห็นเพราะว่าอิฐแดงเนี่ยเขาก็จะผสม เอ่อไม่เยอะเหมือนกับเท่าเป็นพวกผงวิเศษนะครับผงวิเศษเนี่ยจะมีค่อนข้างจะเยอะ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ศึกษา ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์ เนื้อหาแล้วก็ธรรมชาติความเก่าอันนี้เป็นวัดระฆังนะครับวัดระฆัง ที่เขาเอ่อมีคราบ ที่เป็นคราบ ของพวกน้ำมันตัวประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นตังอิ้วนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเหนียวเป็นยางมะตูมมาเป็นตัว ประสานพระให้เขาเกาะยึดติดกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดที่ทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคราบผิวอันนี้ผิวเขาจะถูกใช้จนสึกแล้วก็เนื้อเขาจะเปิด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบด้านข้างเห็นไหมขอบด้านข้างเขาจะมีคราบพวกนี้ปรากฏอยู่ ซึ่งของปลอมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเขาไม่สามารถทำ เลียนแบบจุดนี้ได้แน่นอนนะครับตรงนี้ผิวที่ถูกใช้จนสึกเห็นไหมฮะ มันก็จะมีเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่มีตลับใส่เหมือนยุคเรานะครับพระพวกนี้จะสึกตรงมุมเห็นไหมมุมด้านบนเนี่ยเขาจะหายหายไปเพราะว่า เขาไปห่อผ้านะครับหรือเอาไปทำเป็นถุงผ้าแขวนคอ นะครับอันเนี้ยเขาจะสึกเขาจะล่นหายไปเลย นะครับ เหมือนกับเขียงไม้ที่ พวกร้านขายหมูเห็นไหมตรงกลางเนี่ยมันจะยุบไปเพราะเขาใช้นะครับเวลาเขาใช้เขาล้างเขาก็จะขูดเขียงพวกนี้ออกโดยการใช้มีดนะครับ เหมือนกันนะครับพระพวกนี้พระเนี่ยเขาจะมีการใช้นะครับแล้วก็จะมีรอยสึกตรงขอบข้างปรากฏให้เราเห็น ก็ศึกษาเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรยากจุดด้านบนเนี่ยมันก็จะมี คราบ ที่เป็นคราบของ น้ำมันตังอิ้วกับพวกคราบของน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยเขาจะผสมกันสมัย สมัยนั้นเนี่ยน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างถูกนะครับส่วนน้ำมันตังอิ้วเนี่ยมันเป็นของนำเข้านะครับราคาน่าจะแพงกว่าน้ำอ้อย เพราะนั้นสมเด็จโตเนี่ยท่านก็เลยเอา น้ำมันตังอิ้วกับน้ำอ้อยเนี่ยมาผสมกันนะครับในแต่ละโคกเนี่ยมันผสม สูตร แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมีน้ำอ้อยเยอะหรือว่าตรงเนื้อไหนเนี่ยเทน้ำอ้อยลงไปก่อนเนื้อปูนตรงนั้นมันก็จะซึมซับเอา สิ่งเหล่านี้ไว้นะครับแล้วก็มีการตำให้เขากระจายออกนะครับ ถึงนำมาเป็นกฎมาทำเป็นพระพิมพ์ได้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะกายภาพของพระเพราะนั้นเวลาจุดที่เราจะศึกษาพระเนี่ยเราดู สิ่งพวกนี้นะครับทางกายภาพคราบพวกนี้นะครับมันเป็นคราบที่เขาทำมาหลอกเราหรือว่าเขาเกิดขึ้นเองทำธรรมชาติเราต้องวิเคราะห์นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้ได้เนี่ยการดูพระเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เนื้อหาแบบไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นพระที่ ผมบอกเลยนะครับว่า ศึกษาง่ายถ้าเราจะดูแม่พิมพ์ก่อนไม่ยากนะครับพระองค์นี้จะมีเอกลักษณ์แม่พิมพ์ให้จำ ตรงจุดนี้ไว้นะครับ จุดตรงบริเวณขอบเนี่ยนะครับขอบพระอันนี้คือขอบกระจกของพระนะครับ พระ เกศชโยเนี่ยเขาจะไม่ได้ตัดชิดตรงขอบนี้นะครับจะไม่ตัดชิดตรงขอบนี้เพราะว่า ผมน่าจะเดานะครับเพราะว่าตอนทำแรกๆเนี่ยเขาตัดขอบชิดตรงตรงนี้แล้วพระออกมาไม่สวย นะครับพระออกมาไม่สวยเลย ทำเป็นเอ่อ ทำเป็นลักษณะการตัดออกมาที่เอ่อเกินขอบออกมานิดนึงก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ให้ดูตรงจุดนี้ไว้นะครับด้านนี้จะมีลักษณะแคบเห็นไหมฮะพื้นที่ตรงนี้จะแคบส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ตรงขอบ ขอบตรงนี้ไปนะครับขอบตรงนี้ไปเนี่ยจนถึงปลายขอบของพระเนี่ยจะสูงจะมีพื้นที่หนาเห็นไหมฮะฝั่งนี้จะแคบ เหมือนกันนะครับฝั่งด้านนี้จะแคบฝั่งด้านนี้จะหนากว่าหรือว่าจะกว้างกว่า ฝั่งตรงนี้มุมเนี่ยเห็นฮะดูมุมตรงนี้กับมุมด้านนี้ นะครับแล้วเขาก็จะค่อยๆสอบนะครับตรงขอบเนี่ยเขาก็จะค่อยๆสอบเข้ามาชิดตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับให้ดูฐานหนอนตัวหนอนด้านล่างนะครับด้านนี้เขาจะห่างจากจุดนี้นะครับตรงเส้นนี้ส่วนปลายตัวหนอนด้านล่างเนี่ยเขาจะชิดขอบ ขอบเส้นซุ้มเห็นไหม ตรงจุดนี้ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับปลายพระเกศของพระเนี่ยเขาจะบิด นะครับ บิดไปทางขวาขององค์พระนะครับหรือบิดไปทางซ้ายมือเรา นะครับแล้วก็พระกันหูเนี่ยจะเป็นลักษณะบายสีหรือว่าเป็นลักษณะ โค้งพระจันทร์ นะครับหู นะครับ ตรงบริเวณนี้เขาจะมีติ่งเนื้อนิดนึงนะครับติดอยู่ แล้วก็พระพระศอเส้นคอเนี่ยจะมีลักษณะนูนใหญ่ นะครับ ส่วนรายละเอียดของพระเนี่ยตรงนี้นะครับลองสังเกตดูมันจะเข้าหมดนะครับถ้าพิมพ์มันตรงทีนี้เรามาดู ผิวของเขานะครับผิวที่เขาผ่านกาลเวลาเนี่ยเขาจะมีการงอกของคราบที่เป็นคราบเหลืองๆพวกนี้คือคราบที่เขางอกขึ้นมาที่หลังนะครับตอนที่เขาทำใหม่ๆเนี่ยคราบพวกนี้ไม่มีปรากฏนะครับเนี่ยพวกนี้ นะครับ คราบที่เขาทำขึ้นมาเอ่อเป็นคราบที่เกิดขึ้นที่หลัง นะครับเกิดขึ้นออกมาจากเอ่อจากกาลเวลานะครับมันไม่ได้เกิดจากตอนที่เขาทำเห็นไหมฮะ เพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราจะต้องเอ่อรู้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนรู้เนี่ยมันจะง่ายนะครับเล่นพระศึกษาพระเนี่ยมันก็จะไม่ยากละมันจะเป็นของที่ง่ายแล้วก็สนุกตื่นเต้น นะครับ เวลาเราเห็นอะไรพวกนี้ที่เอ่อเราไม่เคยเห็นนะครับเราก็จะ เอ่อ เรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่เราเห็นนะครับซึ่งของปลอมมันจะไม่มีธรรมชาติตรงนี้ให้เราเห็นนะครับ ขอบด้านข้างนะครับขอบด้านข้างเนี่ยเป็นอะไรที่ผมจะเน้นย้ำสอนนะครับเพราะว่าขอบข้างเนี่ยของปลอมยังไงมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พยายามดูขอบข้างประกอบนะครับมันต้องดูประกอบกันเราอย่าไปดูจุดใดจุดหนึ่งแล้วฟันธงไม่ได้นะครับเหมือนกับคุณดู พิมพ์แล้วคุณไปฟันธงพระ สมเด็จไม่ได้นะครับ คุณดูเนื้อหรือว่ารู้เพียงเนื้ออย่างเดียวแล้วไปฟันธงพระสมเด็จก็ไม่ได้อีก นะครับ แล้วก็คุณไปดูธรรมชาติความเก่าของพระแล้วไปฟันธงก็ไม่ได้อีกนะครับคุณต้องดูสามอย่างประกอบกันนะครับเหมือนกับ คุณเอาเก้าอี้นะครับเอาขาสามขาเนี่ยมาประกอบ ร่างเป็นเก้าอี้มันถึงจะนั่งได้นะครับ แต่คุณจะใช้เก้าอี้ ขาใดขาหนึ่งหรือว่าความรู้ใดความรู้หนึ่งมาทำเป็นเก้าอี้นั่งไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณนั่งคุณก็หงายท้องเพราะนั้นคุณก็ต้องเอาความรู้กับแม่พิมพ์นะครับเป็นหนึ่งความรู้ความรู้เกี่ยวกับเนื้อหามวลสารก็เป็นหนึ่งความรู้ ความรู้เกี่ยวกับผิวธรรมชาติความเก่าก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับนำมา เอ่อเรียนรู้พร้อมกันนะครับมันก็จะเป็นประกอบเป็นสามขา ทำเป็นเก้าอี้เป็นพื้นฐานให้ทุกคนนั่งได้นะครับมันก็จะไม่หงายท้องนะครับเวลาคุณไปเจอใครหรือไปเจอเซียนพระ คนไหนนะครับมาสวดว่าเอ้ยพระองค์นี้ผิดพิมพ์หรือว่าอะไรนะครับคุณสามารถที่จะโต้ตอบหรืออธิบายให้เขาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับว่าผิดพิมพ์เนี่ยมันผิดพิมพ์ตรงไหนผิดพิมพ์ของใคร ช่าง คนใดเป็นผู้แกะแม่พิมพ์และลักษณะการแกะแม่พิมพ์จะต้องมีเอกลักษณ์ตรงจุดไหนในการสังเกตนะครับถ้าผิดพิมพ์นะครับช่วย อธิบายสอน ให้ ผมเข้าใจด้วยนะครับอันนี้เป็นการ เรียนรู้หรือว่าสอบถามแบบสุภาพนะครับ เพราะว่าถ้าคุณถามกลับไปเนี่ยเขาตอบคุณไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า เขาก็จำคำพูดพวกนี้จากพวกเซียนพระต่อๆกันมานะครับแต่เขาไม่ได้มีความรู้และเขาก็ไม่มี พระสมเด็จมาศึกษาสักองค์นะครับก็คือได้แต่อ่านตำรานะครับเรียนรู้กับตำราแล้วก็เฝ้าฝันนอนฝันนะครับว่าวันหนึ่ง เขาจะมีความโชคดีเข้ามาหาเขานะครับจะได้หยิบพระ เอ่อเงินล้านนะครับหรือได้ครอบครองพระเงินล้าน นะครับ แค่คิดอย่างเดียวนะครับมัน <coughs> มันไม่ได้นะครับมันต้องเอ่อลงมือทำแล้วก็ลงมือเรียนรู้แล้วก็ศึกษาพาตัวเองนะครับไปหา คนที่เขามีพระแท้ให้เราเห็นนะครับมีพระแท้สอนให้เราดูนะครับให้เราเรียนรู้ถ้าคุณสงสัยคุณสอบถามเขาเลยได้เลยนะครับว่าเออแบบนี้เนี่ย มันใช่ของปลอมหรือ ของ ของจริงนะครับแล้วเรียนรู้ยังไงสังเกตยังไงว่าพระองค์เนี้ยเออเป็นพระแท้คุณ คุณก็เกิดไม่ทันผมก็เกิดไม่ทันแล้วรู้ได้ยังไงนะครับว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้นะครับพวกนี้ตอบไม่ยากนะครับความรู้พวกนี้คำถามพวกนี้นะครับเพราะว่า เหมือนกับเอ่อ <coughs> เหมือนกับบรรพบุรุษของเรานะครับ บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเราคุณเกิดมาเนี่ยคุณไม่เห็นอยู่แล้วนะครับแต่คุณรู้ได้ไงว่าบรรพบุรุษของคุณเนี่ยมีชื่อนี้ชื่อนี้นะครับและคุณก็รู้ว่ามีอยู่จริง นะครับก็โดยการที่เรียนรู้ เล่าสืบต่อกันมาจากพ่อแม่ถูกไหมฮะ พ่อแม่เล่าให้ลูกลูกก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปเล่าให้ลูกของตัวเองต่ออีกทีหนึ่งนะครับมันก็เป็นการบอกกล่าวถึงบรรพบุรุษของเราเราก็รู้ว่ามีอยู่จริงแต่เราไม่เห็นเหมือนกันพระสมเด็จนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับความรู้พวกนี้มันเกิดจากการที่เรา เรียนรู้ต่อๆกันมานะครับทีนี้เรามาดูด้านหลัง เนื้อหาพวกนี้นะครับเนื้อปูนนะครับเวลาเราดูพระเนี่ยเนื้อเขาจะต้องแห้งนะครับแห้งแล้วก็จะมีคราบมีการงอกของเขาขึ้นมาปะทุขึ้นมานะครับถ้าเนื้อไม่แห้งหรือว่าคราบไม่แห้งพวกนี้นะครับให้ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าหนึ่งพระผ่านการใช้มาหรือว่าพระเอ่อนำเอาไปแช่น้ำมันแช่อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ พยายามดูตั้งสังเกตแล้วก็ใช้จมูกเนี่ยดมกลิ่นว่ามีกลิ่นพวกสารเคมีอะไรเยอะแยะหรือเปล่าคราบพวกนี้นะครับ เป็นคราบของ เอ่อ น้ำมันตังอิ้วกับน้ำอ้อยเคี่ยวพวกนี้เขาจะสร้างคราบขึ้นมาบนผิวส่วนนี้เป็นเม็ดมวลสารที่เขาลอยปรากฏให้เราเห็นนะครับถ้าผิวตรงไหนมีรอยชำรุดเนี่ยศึกษาตรงรอยชำรุดให้เข้าใจ นะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยไอ้รอยแตกหักพวกนี้นะครับเขาไม่สามารถทำ เอ่อเลียนแบบได้และคราบผิวเขาจะต้องมีลักษณะเป็นจุดที่แตกต่างกันนะครับสีนะครับรอยยุบรอยเอ่อจุดต่างๆพวกนี้จะต้องเป็นธรรมชาติทั้งหมดเห็นไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมสอนนะครับแล้วก็ทุกคนต้องฝึก นะครับฝึกการเรียนรู้แล้วก็ฝึกวิธีการคิด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจ แล้วก็จะชำนาญขึ้นมีความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็สอนความรู้ให้ทุกคนได้นำไปใช้ลงใช้ เอาไปใช้กับการเรียนรู้พระของตัวเองดูนะครับแล้วคุณจะรู้แล้วก็จะเริ่มเข้าใจนะครับวันนี้ก็จบคลิปการเรียนรู้ประมาณเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็ ติดต่อหรือกดติดตามได้นะครับผมยินดีแบ่งปันความรู้พวกนี้ให้กับทุกคนเพราะว่า ความรู้พวกนี้นะครับยิ่งแบ่งปันยิ่ง รุ่งเรืองนะครับเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันไม่รุ่งเรืองนะครับ มันมีแต่จะสูญหายไปนะครับเราก็จะมาช่วยกันเผยแผ่ ความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จให้ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ